พี่เอกภพวันนี้สาวที่มาเนี่ย ผมดูจากภาพที่เธอเอามาให้สื่อดูโอ้โหสภาพร่างกายบอบช้ำนะไม่ว่าจะเป็นใบหน้าแขนขาลำตัวเธอโดนทำร้ายทั้งร่างกายและจิตใจ
หนักมาก ครับ ครับ
เธอถ้าดูข้อมูลพื้นฐานเนี่ยตัวน้องเองเนี่ยเป็นน้องผู้หญิงอายุแค่ยี่สิบเจ็ดปี
ครับ
ไปแจ้งความกับบึงกลุ่มบอกว่าตำรวจระดับสารวัตร
ครับ
เป็นฝ่ายสืบสวนด้วยนะ ในโรงพักแห่งหนึ่งในจังหวัดลพบุรีทำร้ายร่างกาย
ครับ
วันนี้
ครับ
ไปร้องพี่เพิ่มเติม คดีที่แจ้งความสำหรับบึงกลุ่มไม่คืบหน้าหรือว่ามันติดขัดตรงไหนถึงต้องมาร้องทางสายไหมต้องรอดฮะ
คืออย่างนี้ครับตัวน้องคนที่ถูกทำร้ายร่างกายเนี่ยยังไม่ได้มีการแจ้งความเลยเพราะ
อ่า
แฟนหนุ่มของเขาเนี่ยเป็นเป็นตำรวจระดับสารวัตร
ก็ไม่กล้า
แล้วก็เคยข่มขู่กันไว้ว่าเออมึงไม่แจ้งความเถอะเขาก็ไม่รับแจ้งหรอกเพราะกู
ค่ะ
พูดมึงเลยเหรอ
เป็นตำรวจด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
พูดมึงเลยเหรอพี่
ซึ่ง
อืม
ใช่ซึ่งซึ่งพอเป็นเป็นความวิญญูชนคนทั่วไปอ่ะ
อืม
อืม
ก็จะเกิดความกลัวว่าเฮ้ย เออเขาเป็นตำรวจเนาะเราจะไปแจ้งความตำรวจก็คงไม่รับอยู่แล้วลักษณะแบบนี้ครับ
อ่ะวันนี้ก็เลยพาไปแจ้งความถูกไหมแสดงว่าไปบึงกลุ่มวันนี้ไปแจ้งความ
ถูกต้องไปแจ้งความครับไปแจ้งความ
แสดงว่ามาร้องสายไหมต้องรอดแล้วบอกสายไหมต้องรอดเนี่ยก็โอเคไปแจ้งความด้วยกันวันนี้หลักฐานที่น้องเอาไปให้กับตำรวจที่บึงกลุ่มเป็นอะไรบ้างพี่
ครับ ครับ โอ้โหเอาร่องรอยที่ใบหน้าและตามตัวกันเลยเป็นหลักฐานชั้นดีเลยครับ
ค่ะ
ใบหน้า
ว่าถูกทำร้ายมา
โดนลักษณะไหนยังไงครับพี่โดนตรงไหนอย่างไรบ้าง
ก็ คางเนี่ยเขียวบวมช้ำนะครับ
อืม
ตาปูด
อืม
แล้วก็ตามร่างกายเนี่ยมีรอยช้ำทั่วตัว
อืม
ทั่วตัวน้องน้องเนี่ยเล่าให้ผมฟังบอกพี่ คือคบกับเขามาประมาณสักปีหนึ่งเนี่ยน่าจะไม่มีช่วงไหนที่ที่ร่างกายเว้นว่างจากจากรอยเขียวช้ำ คือโดนมาตลอดโดนมากโดนน้อยโดนมาตลอดครับ
อ่ะถามนิดนึงพี่ร่างกายที่เจอร่องรอยบอบช้ำวันนี้เนี่ยล่าสุดนะเอาแค่ล่าสุดเนี่ยโดนทำร้ายเมื่อไหร่
ครับ
ครั้งสุดท้ายเนี่ย
เมื่อวานนี้ครับ
เมื่อวานนี้เหตุเกิดที่ไหนฮะตอนทำร้ายกัน
ครับเมื่อวานนี้ เหตุเกิดเนี่ยเอ่อ อยู่ในพื้นที่สองท้องที่คาบเกี่ยวกันนะครับเป็นพื้นที่ของสน.โคคราม
อืม ครับ
คือทำร้ายที่โคครามแล้วก็ขับรถมาแล้วก็มาจอดข้างทางแล้วก็มาทำร้ายต่อในพื้นที่ของสน.บึงกลุ่มครับ
อ่ะแต่เดี๋ยวก่อนนะ
เป็นสองท้องที่
ตัวแฟนหนุ่มเนี่ยเป็นสารวัตรสืบอยู่ที่ลพบุรี
อยู่ที่ลพบุรีครับ
และตัวน้องอยู่กรุงเทพเหรอแล้วทำไมถึงมากรุงเทพเหรอเมื่อวานมันยังไงฮะ
เอ่อคือตัวตัว ข้อมูลที่ได้มาเนี่ยตัวสารวัตรเนี่ยเขาจะไปไปไปมาที่ลพบุรีกับกรุงเทพครับ
อืม
อ่าไปมาที่ลพบุรีก็คือเดิมทีเนี่ยเขาเขาเป็นรองสารวัตรอยู่ที่กองปราบนะครับเขาทำงานที่กองปราบ
โอ้
อ๋อ
แล้วเขาก็เอ่อได้เลื่อนยศเป็นสารวัตรพอได้เลื่อนยศสารวัตรเนี่ยแต่เขาไปขึ้นสารวัตรที่นอกหน่วย
โอ้ อืม
ไปขึ้นสารวัตรที่จังหวัดลพบุรีครับ
อืม
อืม
เขาก็ต้องไปที่ทำงานที่ลพบุรีแต่ระหว่างช่วงเอ่อวันหยุดสุดสัปดาห์หรืออะไรเงี้ยครับเขาก็จะกลับมากลับมาที่กรุงเทพอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
อืม
ก็ก็มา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 หาแฟนเขามาเจอแฟนเขาประมาณลักษณะแบบนี้นะครับ
แสดงว่าตัวน้องผู้หญิงที่ไปแจ้งความเนี่ยอยู่กรุงเทพ
ครับผมอยู่กรุงเทพใช่ครับ
เอ๊ะก็ดูเหมือนรักแฟนดีนี่ไปอยู่ต่างจังหวัดก็ยังกลับมาหาเป็นระยะต่อเนื่องแล้วทำไมต้องทำร้าย
ใช่ใช่ครับคือคือดูดูเหมือนรักนะครับแต่ว่าเขามีพฤติกรรมรุนแรงผมเคยถามน้องผู้
อืม
อืม
หญิงว่าเฮ้ยเออน้องโดนลักษณะนี้เรื่อยมาทำไมถึงไม่เลิกน้องบอกพี่หนูเคยพยายามที่จะเอ่อห่างจากเขาแล้วปรากฏว่าพอเขารู้ว่าไอ้นี่พยายามจะห่างเนี่ย
ค่ะ
เขาก็ทำร้าย
อืม
คือคือด้วยด้วยความที่ผู้หญิงอ่ะกลัวนะครับเพราะว่าโดนทำร้ายหนัก แล้วก็พอกลัวว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าไปเจออีกเดี๋ยวโดนทำร้ายอีกอย่างครั้งเนี้ยพอถูกทำร้ายมาเนี่ย น้องเขาไม่รู้จะทำยังไงเลยไปบอกพี่ชายว่าช่วยหนูที
อืม
คือหนูจะทำยังไงหนูหนูจะหนีพ้นสักทีหนึ่งเพราะว่าถ้าถ้าหนูไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเขาตามหนูเจอหนูจูก็โดนทำร้ายอีกแน่นอน
สาเหตุของการทำร้ายเมื่อวานนี้ด้วยเหตุผลอะไรฮะ
พี่ชาย คืออย่างนี้ครับตัวน้องบอกว่าพี่มันแทบจะไม่ต้องมีเหตุผลเลยคือพูดอะไรผิดหูก็โดนแล้ว
ยังไงบ้องหู
บางทีกินเหล้าอ่ากินเหล้าเมาอ่ากินเหล้าเมาพูดผิดหูหน่อยนิดนึงก็ใส่เลยก็โดนแล้วตบเตะต่อยตบเตะต่อยอยู่อย่างเงี้ยครับ
ก็ตบ มีอาวุธไหมหรือว่ามือเปล่า
อืมเคยใช้อาวุธไหมคะ
มือเปล่าครับ
มือเปล่าคือปากว่ามือถึงปากว่ามือถึง
มือเปล่ากำ น้องน้อง เออบอกว่าเหมือนน้องน้องบอกว่าเขากำหมัดแล้วต่อยต่อยต่อยเลยคือเหมือนกับเขาเป็นคนอารมณ์รุนแรงครับ
แต่เมื่อวานล่าสุดคือเกิดในรถเลยใช่ไหมทำร้ายกันในรถยนต์เลยถูกไหมฮะ
พอพูดแล้ว ในรถใช่ใช่ในรถยนต์ครับ
พี่แล้วทุกๆครั้งในช่วงหนึ่งปีที่คบกันเนี่ยก็ทำร้ายโดยไม่มีเหตุผลแบบนี้เหรอ
คือ ตลอดครับคือพอผิดใจกันน้องผู้หญิงมีปากเสียงเถียงหน่อยก็กำหมัดต่อยเลยอย่างเงี้ยครับ
คือไม่อยากเชื่อนะออมอ่าตำรวจคนนี้เนี่ยเป็นนรตด้วยนะ
ค่ะ
เขามีคำนิยามของนรตว่าอะไรนะสุภาพบุรุษสามพรานถูกไหม
อ่าสุภาพบุรุษสามพราน
ไม่อยากจะเชื่อ
ค่ะเขาเคยมีมีใช้อาวุธข่มขู่น้องไหมคะมีไหมคะ
ไม่อยากจะเชื่อ
ผมผมเข้าใจว่ารายละเอียดพวกนี้มันอาจต้องเคยมีแหละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอสอบปากคำสักนิดหนึ่งนะครับน้องกำลังให้รายละเอียดอยู่
อืม
คิดคิดว่าน่าคิดว่าน่าจะมีผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะแต่ว่าคือเอ่อแต่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับพี่พี่บอยพี่ออมผมผมอยากจะอธิบายเพิ่มเติมอย่างนี้
ครับ อืม
คือ เราลองสังเกตพฤติกรรมความรุนแรงแบบนี้
ค่ะ
ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วยุโรปอเมริกา
อืม
น้อยนะครับไม่เราไม่ค่อยเจอคือมีบ้างที่มันมันใช้ความรุนแรงนะน่าจะมีอาการทางจิตอะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นสังคมไทยเนี่ยเราจะเห็นพฤติกรรมแบบนี้บ่อยมาก
อืม
นั่นเป็นเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ
ครับ
นั่นเป็นเพราะว่าสมัยในอันนี้อันนี้คือผลวิจัยเลยนะครับ
อืม
บอกว่าเด็กไทยเนี่ยมีพฤติกรรมนิยมความรุนแรงเพราะว่าเราสอนมาตั้งแต่เด็กครับว่ารักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีครับ
อืมอืมอืม
คือพฤติกรรมอย่างเงี้ยเด็กจะเข้าใจว่าพอเด็กทำผิดพ่อแม่ตีตีเพื่อเพื่อหยุดพฤติกรรม
ได้ อืมใช้ความรุนแรง
พอเด็กเข้าโรงเรียน เด็กทำผิดครูตีอีก
อืม อืมอืมได้
ครูตีแล้วเด็กจะเข้าใจว่าการใช้ความรุนแรงเนี่ยมันเป็นการหยุดพฤติกรรมไงครับ
เข้าใจ อืมเข้าใจพี่
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นความซึมซับมาจนถึงตอนโตเนี่ยครับ
ครับ อืมอืมอ่ะพี่เอกภพเราเดินเกมยังไงอ่ะเราแจ้งความดำเนินคดีอาญาข้อหาอะไรบ้างฮะ
คืออย่างนี้ครับ เอ่อผมก็อธิบายกับน้องไปว่าคือการมาหาพี่เนี่ย
เออ
ทุกอย่างพี่ต้องดำเนินคดีหมดนะ
อืมไม่งั้นเดี๋ยวซวยสิ
คือคือคือต่อไปเอ่อต่อไปในภายภาคหน้าจะไปคุยกันอะไรพี่ไม่รู้หรอกแต่วัน
ค่ะ
เออ
นี้ก็ต้องดำเนินคดีไปไปตรวจร่างกายถ้าผลตรวจร่างกายพบว่า
เออ
กรามหักเพราะว่ากรามบวมมากนะครับก็ไม่รู้ว่าเขากราม
โอ้ อืม
อืม
หักกระดูกร้าวหรือเปล่าถ้ากรามหักกระดูกร้าวก็เป็นเรื่องทำร้ายบาดเจ็บสาหัสไป
อ่า อืม
ก็ดำเนินคดีส่วนบาดเจ็บสาหัสไปนะครับวันนี้ก็สอบปากคำหมดแล้วเดี๋ยวเห็นว่าทางท่านผู้กำกับบึงกลุ่มเนี่ยเอ่อบอกว่าเดี๋ยวจะออกหมายเรียกมาเลยภายในวันนี้จะออกหมายเรียกวันนี้ให้มารับทราบข้อกล่าวหานะครับ
อ่ะ อืม อ่า พี่ฮะนอกจากเดินเกมเอาผิดทางอาญาในข้อหาที่ว่ามาแล้วเนี่ยจะไปร้องกับผู้บังคับบัญชาด้วยไหมทางวินัย
ครับ แน่นอนครับ
ลุยต่อไหม
ผม ผมมองว่าพฤติกรรมลักษณะแบบนี้เนี่ย มันไม่ลูกผู้ชายอ่ะ
อืม
แล้วแล้วยิ่งเป็นข้าราชการตำรวจซึ่งมีหน้าที่ต้องปกป้องพี่น้องประชาชนปกป้องครอบครัวแล้วก็ไปทำร้ายผู้หญิงเขาอย่างเงี้ยตนหน้าตาเขียวสะบักสะบอมไปหมดเลยอ่ะผมว่า เอ่อสังคมเขาไม่ค่อยโอเคครับ
อืม พี่ผู้ชายเนี่ยมีแฟนเป็นน้องผู้หญิงคนนี้คนเดียวใช่ไหม
อย่างน้อยเนี่ยผู้บังคับบัญชาต้องต้อง เอาผิดเรื่องนี้
ผู้ชายมีแฟนเป็นน้องผู้หญิงคนนี้คนเดียวใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
อืมคบกันมาปีกว่าๆนะ
เขาเอ่อแต่แต่ข้อมูลที่ได้มาเนี่ยนะครับทราบว่าก่อนหน้านี้เขาก็เคยมีภรรยาที่มีลูกด้วยกัน
อ๋อเคยแต่งงานมาแล้ว
ภรรยาที่มีลูกด้วยกันก็บอกว่าก็เคยถูกทำร้ายเหมือนกันแล้วพอพอเลิกกันไปปุ๊บไปมีภรรยาอีกอีกคนก็มีพฤติกรรมการทำร้ายร่างกายคือคือแฟนเนี่ยจะโดนทำร้ายร่างกายมาโดยตลอดนะครับ
อืม
จนกระทั่งมาถึงน้องผู้หญิงคนเนี้ย น้องผู้หญิงคนเนี้ยบอกว่าโดนทำร้ายร่างกายก็เลยมีโอกาสได้ถามไปที่แฟนเก่าเขาว่าว่า ตอนที่คบกันเขาเคยถูกทำร้ายร่างกายไหมผู้หญิงก็บอกเคยถูกทำร้ายร่างกาย
อืม แล้วเขาก็เลิกไปด้วยสาเหตุนี้ไหม
เออผมไม่แน่ใจนะว่าเลิกด้วยสาเหตุอะไรแต่ว่า
อืม อืม
คือคือผมเลยเลยบอกอยากบอกกับเอ่อผู้หญิงทุกคนนะครับที่ได้ฟัง
ค่ะ
รายการของพี่บอยพี่ออมอยู่เนี่ย
ครับ
ให้จำในสิ่งที่ผมบอกเลยเมื่อไรก็ตามที่ผู้ชายมีพฤติกรรมใช้ความรุนแรงกับเรา ไม่มีคำว่าจะไม่ก่ออีกจะไม่ทำอีกผู้ชายจะบอกอ๋อเดี๋ยวครั้งหน้าจะไม่ทำอีกแล้วนะจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกแล้ว
อืม ฉันจะไม่ทำอีกแล้วอ่า
จงอย่าเชื่อครับเมื่อมันได้ทำแล้วมันจะทำซ้ำๆต่อไปและแรงขึ้นเรื่อยๆครับ
อืมอืมอ่าเข้าใจแล้วพี่แล้วอ่ะสุดท้ายนะพี่จะหมดเวลา
ครับ
คือจะดูแลเขายังไงหลังจากนี้เพราะว่าผู้ชายคงไม่ ยอมรามือง่ายๆแน่
ครับก็ไม่เป็นไรถ้าคือถ้าเกิดว่าคุณคุณไม่จบคุณยังไม่จบเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปร้องท่านรองโจ๊กนะครับให้เพราะว่าท่านรองโจ๊กท่านกำกับดูแลงานสืบสวนกับงานสอบสวนอยู่ด้วยนะครับคือถ้าเกิดคุณยังมีพฤติกรรมไม่จบเรื่องนี้ผมจะพาไปร้องท่านท่านรองโจ๊กให้เอาผิดวินัยคุณแต่ยังไงวินัยคุณก็ต้องโดนอยู่แล้วนะครับยังไงคุณก็ต้องโดนอยู่แล้ว
อืม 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 เออเออ อ้าวได้พี่อ่ะยังไงนะพี่เอกภพถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรถ้าทางฝ่ายชายเขาจะมา ชี้แจงมาพบกับตำรวจมาให้ปากคำยังไงแจ้งหน่อยนะพี่นะ
ยินดีครับยินดีครับแต่แต่ว่าต้องบอกเลยไม่ว่าจะเหตุผลอะไรก็ตามคุณก็ไม่มีสิทธิ์ทำร้ายร่างกาย
อ่าถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
อืม
ไม่ว่าจะเหตุผลอะไรก็ตามการทำร้ายร่างกายก็คือ
ไม่ว่า ทุกคนมีพ่อมีแม่ไม่มีสิทธิ์จะไปทำร้ายลูกชายลูกสาวเขา
ผิดกฎหมาย ใช่
นะพี่นะ
ใช่คุณไม่ชอบไม่พอใจอะไรคุณไม่ต้องไปยุ่งกันครับ
อืม ครับครับ
ไม่ต้องไปทำร้ายร่างกายเขาก็แยกย้ายกันไปแค่นั้นเอง
เอา เอาเอาเอาหมดเวลาพี่เอกภพขอบคุณมากนะครับ
ได้ครับได้ครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
ขอบคุณครับสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีคุณผู้ฟังด้วยครับ
ครับ
ค่ะขอบคุณพี่เอกภพนะคะ
สวัสดีครับ